สวัสดีครับ สัปดาห์นี้พบกับผม Papa Detector อีกครั้งนะครับ ในสัปดาห์นี้เราก็จะมาดูผลิตภัณฑ์ตัวใหม่จาก Quest นะครับ นั่นก็คือใช่แล้ว Scuba Tector Pro นั่นเองครับ ตัวนี้หลังจากที่ทาง Quest ได้ผลิตตัว Scuba Tector ออกมาเนี่ยถึง ห้า รุ่นด้วยกันนะครับ ในรุ่นที่ หก ซึ่งเป็นรุ่นปัจจุบันเนี่ย เขาได้ตัดสินใจ redesign ออกแบบใหม่พร้อมกับใส่คุณสมบัติมาให้ด้วย ซึ่งตอนนี้ทางโรงงานเนี่ยยังไม่เปิดเผยนะครับ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้เป็นตัว Demo Unit ซึ่งเป็นตัวที่ส่งให้บรรดา ผู้ใช้ระดับแนวหน้าหรือว่า dealer ทั่วโลกได้ทดลองกันนะครับ แล้วก็ส่งจะต้องส่ง feedback กลับไปหาโรงงานว่าคุณสมบัติเป็นยังไง ซึ่งราคาแน่นอนว่าได้รับการกระซิบมาแล้วว่าแพงขึ้นแน่นอน แต่ยังไงก็ตามก็เดี๋ยวรอให้คุณโฮมนะครับเป็นผู้ประกาศราคาอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวแรกในประเทศ แล้วก็ตัวแรกๆในโลกด้วย ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณคุณโฮมที่ส่งมาให้ผมลองถึงเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเจ้า Scuba Tector Pro นั้นมันโปรยังไง โอเค ไปติดตามกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันดูว่าเจ้า Scuba Tector Pro นั้นหน้าตาเป็นยังไงนะครับ พร้อมหรือยัง ไป หนึ่ง สอง ฮึบ ทาดา และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้า Quest Scuba Tector Pro นะครับ บอกได้เลยว่าเออขนาดเล็กกระทัดรัดดีมากเลย พับได้ด้วย ในกล่องมีอะไรให้บ้าง คู่มือ แคตตาล็อก อ่า คู่มือมาแปลกฮะ มาเป็นกล่อง <laughs> Quest ชอบทำอะไรไม่เหมือนใครนะครับ อันนี้เป็นเป็นที่รองกล่องนะครับ แล้วก็เป็นคู่มือวิธีการใช้งานโหมดต่างๆ การต่อด้ามหรืออะไรนะครับ เปิดเข้ามาด้านในก็จะพบกับอะไรบ้างเนี่ย มีถุง ถุงผ้านะครับ สำหรับใส่นะครับ สายสปริงห่วงรัดข้อมือ บรรดา เออ เข้าท่าเว้ย มีอะไรมาให้ด้วยครับ โห แจ็ค เอ่อ ต้องเรียกว่าไงดีอะน็อตยึดจาน มีอะไรมาให้ด้วยครับ ดีมากเลยรุ่นนี้ แล้วก็ ตัวต่อด้ามนะครับ ซึ่งเอาไว้เสียบด้าม ใช้เป็น detector ตัวใหญ่นะฮะ ลักษณะอย่างเงี้ยครับ ไว้ใช้หาแบบตามชายหาดหรือฉุกเฉินแทนตัวใหญ่ไปก่อนก็ใช้ได้ โอเค เก็บ <laughs> กล่อง เดี๋ยวเรามาดูตัวจริงกันครับ ทีนี้มาถึงคิวของตัวจริง นี่ก็คือหน้าตาของเจ้า Quest Scuba Tector นะครับ ตัว Pro บอกได้เลยว่าขนาดเล็กกระทัดรัด ขนาดนี้น่าจะไม่เกิน สิบ นิ้วนะครับ โดยประมาณนะฮะ สิบ นิ้ว เวลาพับ ส่วนเวลากางออกมาแล้ว หน้าตาก็ใช้ได้นะครับ ดูว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับ indicator บอกถึงแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งในรุ่นเก่านั้นไม่มีนะครับ ปุ่มเปิดปิด ปุ่มเลือกโหมดการใช้งาน ลำโพง และหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีไว้บอกว่าเรากำลังอยู่ในโหมดการใช้งานอะไรแน่นอน และจานค้นหา elliptical นะครับ หรือว่าวงรีเนี่ยขนาด สิบ นิ้ว ซึ่งผมคิดว่าน่าจะให้ความลึกที่เพิ่มขึ้นได้มากพอสมควรนะครับ อย่างน้อยก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แหละ เดี๋ยวเราลองมาทดลอง อ่ะ เดี๋ยวสิ ก่อนจะทดลอง ขอเปิดตูดดูก่อนนะครับ <laughs> เราเป็นคนลามกชอบดูตูด อ่า ตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่ามี รูสำหรับ ใส่สายยึดนะครับ หรือว่าสำหรับอะแดปเตอร์ต่อด้ามนะครับ ไว้เป็น detector ขนาดใหญ่ แต่น้ำหนักดูเหมือนก็จะ เบากว่าตัวเดิมลงเล็กน้อยครับ ส่วนด้านในนะครับ ด้านใน ด้านในเห็นไหมเอ่ย ด้านในมีช่องชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี นะครับ พร้อมปุ่ม reset นะครับ ทาง ทาง ทางซ้ายมือเดี๋ยวนะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวซูมดู ซูมดู ขอโทษครับ อ่ะ ด้านซ้ายเป็นปุ่ม reset นะครับ ส่วนด้านขวา ด้านขวานั้นเป็นปุ่ม dive mode นะครับ ซึ่งเอาไว้ใช้งานในกรณีที่เราลงน้ำมากกว่า สิบ เมตรนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันแรงดันน้ำเนี่ยกระทำต่อสวิตช์ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูว่า dive mode นั้นใช้ยังไง โอเค ปิด การชาร์จแบตรุ่นนี้น่าจะมี indicator สำหรับการชาร์จมาให้ชัดเจนนะครับ ว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่อะไรยังไงเวลาใช้งานแล้วเวลาชาร์จนั้นมีแบตเตอรี่ใกล้เต็มอะไรยังไง รุ่นเดิมมันจะแค่กระพริบเนาะ แต่ตัวนี้น่าจะบอกว่าใกล้เต็มหรือยัง เดี๋ยวลองเสียบชาร์จดูก่อนเบื้องต้นนะครับ แบตเตอรี่ภายในเป็นแบบ built-in หนึ่งพัน หนึ่ง หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตรงนี้เป็นไฟติดอย่างเดียวนะฮะ ไฟ indicator ติดอย่างเดียวว่าแบตเตอรี่ส่วนการชาร์จนั้นต้องดูตรงนี้ฮะ กลับหัว อ่า จะบอกว่ามีปริมาณแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ เออ ก็ดูง่ายดีเนาะ ใช้ได้ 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 อันนี้สามารถ เหมือนเดิมนะครับ ชาร์จด้วย power bank ก็ได้ หรือว่าอะแดปเตอร์โทรศัพท์ก็ได้ ซึ่งในกล่องเขาไม่ได้ แถมเจ้าอะแดปเตอร์ชาร์จมานะครับ ซึ่งก็คงจะสามารถใช้อะแดปเตอร์ของมือถือเนี่ยชาร์จใช้งานได้เลย การช่วงระยะเวลาการชาร์จก็น่าใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงจากแบตหมดถึงเต็มนะครับ การเปิดใช้งานต่อเนื่องครั้งหนึ่งได้ สิบสี่ ชั่วโมงตามสเปคโรงงานนะครับ แต่เดาว่าคงจะอยู่ได้แค่ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นแหละในการใช้งานจริง โอเค เดี๋ยวเราลองเอา สายชาร์จออกก่อน ปิดตูด ปิดตูด อืม ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ ไฟฉายย้ายมาอยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมเอ่ย โฟกัสก่อน อ่า ไฟฉายย้ายมาตรงบริเวณนี้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้มีเวอร์ชั่นจานใหญ่ด้วยนะครับ จานกลมขนาดใหญ่ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูครับ อ่ะ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าทางโรงงานเองเนี่ยยังไม่ได้ให้สเปคมานะครับ ว่าจานใหญ่จะมีขนาดเท่าไหร่ และการเปลี่ยนจานนั้นทำยังไง เท่าที่ผมลองรื้อดู ตัวนี้มันเหมือนจะไม่ออกแบบมาให้เปลี่ยนได้นะครับ แต่คิดว่าตัวนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นตัว Demo Unit ในอนาคตอาจจะมีการปรับแก้ไขอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนความสามารถในการแยกแยะโลหะนั้นตัว Demo Unit ยังทำไม่ได้ครับ เมื่อกี้ทะเลาะกับโรงงานละ โรงงานบอกว่าตอนนี้วิศวกรกำลังพัฒนาอยู่นะครับ จะสามารถทำให้เจ้า Scuba Detector เนี่ยสามารถแยกวัตถุที่เป็นเหล็ก และไม่ใช่เหล็กออกจากกันได้นะครับ เหมือนกับ Pointer Profile สามสิบห้า ของ MyLab นะครับ ที่ถ้าเป็นเหล็กจะให้โทนเสียงหนึ่ง ถ้าไม่ใช่เหล็กจะให้โทนเสียงอีกแบบหนึ่ง ก็จะช่วยเราในการค้นหา ของมีค่าได้ง่ายมากขึ้นตามน้ำตกตามใต้น้ำนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูการใช้งานเบื้องต้นกันก่อน ดูซิว่าการใช้งานนั้นจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราลองมากดเปิดเครื่องนะครับ ฮัชชาหนึ่งสอง โอเค แป๊บเดียวนะฮะบูตขึ้น อ๋อ มี indicator แบตบอกไว้ตลอดเวลาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ มันกลายเป็นคำว่า Scuba Detector ไปแล้ว ปิดเครื่องก่อน เวลาเปิดเครื่องมาปุ๊บ จะบอกโหมดการใช้งานที่ปัจจุบันนะครับ แบตเตอรี่ แล้วก็ เอ่อ อืม อ่า อืม มันไวจัง เอาใหม่อีกทีสิ อ่ะ บอกแบตนะครับ บอก ความลึกนะครับ บอกความลึกที่กำลังใช้งานนะครับ บอกโหมดสั่นหรือเสียงที่กำลังใช้งานอยู่นะครับ วิธีเปลี่ยนโหมดไปสั่นหรือเสียงนะครับ ก็ทำการโดยกด เจ้าปุ่มตั้งค่าฮะง่ายๆ กดจึ๊กหนึ่งเห็นไหมเป็นโหมดเสียงอย่างเดียว สั่นอย่างเดียว สั่นเสียงนะครับ แล้วมันก็จะวนไปเรื่อยๆ อ่า แล้วถ้าจะเปลี่ยนความลึกล่ะครับ เปลี่ยน sensitivity หรือความไวภาครับ จะต้องกดสองปุ่มนี้พร้อมกันครับ หนึ่ง กดยากจริง หนึ่ง low นะครับ สอง ระดับกลาง สาม ระดับสูง สี่ ระดับ boost turbo นะครับ อ่า ก็จะมีทั้งหมดความลึกด้วยกันสี่รูปแบบนะครับในการใช้งาน ก็ดูท่าแล้วจะใช้งานง่ายดีนะฮะ เดี๋ยวเราลองมา detect กันดีกว่า แล้วรุ่นนี้เห็นคุยว่ามีเจ้าตัว Quick Tune นะฮะ หรือว่าที่เรียกกันว่า ground balance นะครับ เหมือนของ Garrett เดี๋ยวเราลองใช้งานกันดูเนาะ เบื้องต้นเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเอาของก่อน แป๊บหนึ่งเบื้องต้นเลยนะครับ อยากจะโชว์ option ทำ Quick Tune ก่อนหรือว่า ground balance นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะ เครื่องรุ่นเก่าๆนะครับ ที่มันทำ Quick Tune ไม่ได้ หรือว่าใน Gen ห้า มันจะต้องเข้า Expert Mode แล้วเพื่อปรับนี้ผมว่ามันยุ่งยาก ไอ้รุ่นนี้มันไม่มีละ Expert Mode หรือว่า Beginner Mode ไม่มีละ มันเอามาปรับใช้เพื่อความง่ายอย่างเดียว แยก Dive Mode ออกเป็น Dive Mode ต่างหากไปเลย ซึ่งความ ซึ่งความแม่ ซึ่งสร้างความ งงงวยให้กับผู้ใช้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้มันทำให้ง่ายขึ้น เดี๋ยวลองมาดูนะฮะ ทึบ พอเจออิฐดินแดงร้องทันทีไปไม่เป็น ใช่ไหมอ่ะ กด Quick Tune ได้ครับ เห็นไหม เงียบ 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 แล้ว Quick Tune แล้วข้ามของไหม Quick Tune แล้วข้ามของไหม ลองดูนะ วางไว้ข้างใต้ โอ้ย โคตรเลอะเลย ฮึบ แล้วลอง detect ดู ฮัตชา อ่า ยังเจอนะครับ แสดงว่ารุ่นนี้ปรับจูนมาดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นมาก ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้เป็น option หนึ่งที่อยากจะโชว์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความลึกของวัตถุตัวอื่นๆกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงทำได้ดีกว่าตัวเก่าไหมโอเคแป๊บหนึ่งเตรียมโอเค เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็น air test นะครับให้เห็นกันคร่าวๆว่าวัตถุแต่ละอย่างที่เราเจอกันนั้นจะทำได้ดีแค่ไหน เปรียบเทียบกับตัวเก่าดูนะครับ วัตถุชิ้นแรกที่จะลองทดลองนะครับ เป็นวัตถุที่เราพบกันบ่อยๆ นั่นก็คือเหรียญ ห้า นั่นเองครับ ลองมาดูกันดูซิ จะห่วยหรือจะดี เดโมสักอย่าง เริ่มต้นที่ปึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดค่อยๆเลื่อนเข้าหานะครับ อืม ประมาณ เก้า เซนนะครับสำหรับเหรียญห้า โอเค เดี๋ยวลองดูวัตถุชิ้นต่อไป เอาอะไรดี เอา เหรียญสิบบาท อ่ะ เหรียญสิบบาท เหรียญสิบบาทครับ เจอบ่อยๆ เหรียญสิบบาท เหรียญสิบบาท เหรียญสิบบาทประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง เซนนะครับ เดี๋ยวลองดูวัตถุชิ้นต่อไป อะไรดี อะลองที่เป็นพวกเงินบ้างแล้วกันเนาะ เหรียญ เหรียญทวา เหรียญฟูนัน เห็นไหมเนี่ย อ่ะ ครับ เหรียญเงิน เก่ากึกใช่ ลองดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม เห็นไหม ซูมโฟกัสก่อน โอเค อยู่ประมาณ สิบสอง เซน สิบสอง เซนนิดๆนะครับ สิบสอง เซนกันแล้วกัน โอเค ลองดูวัตถุชิ้นต่อไปสิ ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น เอ่อ เป็นอะไรดี แหวนทองแล้วกัน ใหญ่หรือเล็กไม่แน่ใจ แหวนทองนะครับ ไซส์ประมาณนี้น้ำหนักเท่าไหร่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดู ระยะจะแค่ไหน ก็อยู่ประมาณ สิบ เซน สิบเอ็ด เซนนะครับ อะไรต่อดี เอา อ่ะ พระอะไรไม่รู้ขุดเจอที่โรงเรียน นะครับ ชิ้นใหญ่หน่อย น่าจะใกล้เคียงกับเงินทวาเงินฟูนันนะครับ ก็อยู่ประมาณเดียวกันฮะ สิบสอง สิบสาม เซนนะครับ ลองไปวัตถุขนาดชิ้นที่ใหญ่ขึ้น อย่างเช่น แสงว้อง แสงพระว้อง หรืออะไรไม่รู้ เส้นผ่าศูนย์กลาง เอ่อ หก เซนนะครับ ประมาณ สิบเอ็ด สิบสาม สิบ สิบสอง เซนนะครับ ประมาณ สิบสอง สิบสาม เซน แล้วถ้าเป็นของใหญ่มากๆ อย่างเช่น ฝาอลูมิเนียมนี่นะฮะ เดี๋ยวลองดูเนาะ โอ้ เกือบเกือบสามสิบ เซนเลยนะครับ อืม ประมาณนั้นครับ และนี่ก็เป็น บททดสอบเบื้องต้นนะครับ ส่วนการใช้งานแบบรูปแบบอื่นๆนั้น เดี๋ยวเราอาจจะส่ง Demo Unit ตัวนี้ไปให้ บรรดานักมุดสายมุดสายดำทั้งหลายได้ทดสอบกันนะครับ ยังไง ติดตามด้วยนะครับ กับผม Papa Detector แล้วก็คุณโฮมไทยสปายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า หากมีอะไรดีๆเราจะนำเสนอ ขอบคุณครับ